ตรุษจีนปีนี้เทรดทองคำที่ไหนดี สวัสดีครับผม OXY Trade บริการเทรดของ OXY นะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในธีมของตรุษจีนกันนะ แล้วก็พูดถึงมุมมองสภาวะตลาดและเทคนิคในการเทรดในช่วงของตรุษจีนนะครับ หรือว่าช่วงเทศกาลนั่นเองนะ โอเคนะครับ เราก็จะพูดถึงเรื่องของการเลือกเทรดนะครับว่าถ้าเราจะเทรดทองคำเนี่ยเราควรที่จะเทรดที่ไหนดีบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องมาเข้าใจก่อนนะว่าในเทศกาลตรุษจีนกับทองคำในตลาดโลกเนี่ยนะครับมันมีการส่งผลต่อราคาของทองคำยังไงบ้างนะครับซึ่งในช่วงตรุษจีนเนี่ยมักจะเป็นเวลาที่มีความต้องการของทองคำเนี่ยค่อนข้างที่สูงนะครับทั้งในประเทศจีนเองแล้วก็ในประเทศอินเดียนะครับซึ่งเป็นผู้บริโภคทองคำเนี่ยเป็นรายใหญ่อันดับต้นๆของโลกเลยนะครับทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มผันผวน และมีโอกาสสูงในการเทรดที่น่าสนใจมากในช่วงนี้นะเราสามารถสังเกตได้จากช่วงของตรงนี้นะครับจากภาพของ seasonal ของ Seasonax นะครับเราเห็นเลยนะว่าในช่วงของต้นปีหรือว่าช่วงของตรุษจีนเนี่ยราคาทองคำเนี่ยมักจะมีทิศทางเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการเทขายทำกำไรในช่วงของ มีนาเป็นต้นไปเนาะแล้วก็อาจจะมีการ push up ขึ้นอีกทีหนึ่งในช่วงของ ช่วงไตรมาสท้ายๆของปีนะครับดังนั้นเนี่ยเราเห็นเลยว่าเฮ้ยช่วงนี้มันเป็นช่วง ที่เป็นโอกาสทองในการเก็บทองคำเลยนะหรือว่าใครที่จะทำการ hold position เนี่ยก็เหมาะกับช่วงนี้นะครับซึ่งก็ถ้าใครเห็นออเดอร์ของผมนะที่ผมได้ลงไปในหน้าเพจนะครับก็จะเห็นว่า ในตำแหน่งออเดอร์นี้ที่ผมได้ run มานะครับที่ผมกล้า run ขึ้นมายาวๆจนถึงบริเวณปัจจุบันที่ อยู่ใน บริเวณเดียวกับ all time high เนี่ยนะครับก็เพราะว่าราคาเนี่ยนะครับมันอยู่ในช่วงของ seasonal ด้วยแล้วก็มีโอกาสที่ราคาทองคำเนี่ยจะ push ขึ้นไปด้วยนะมีปัจจัยหลายๆอย่างเนาะทำให้ผม run profit ขึ้นมาเรื่อยๆนะตอนนี้ก็ยังถืออยู่นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะพูดถึงเทคนิคด้วยเนาะ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเทคนิคในการเทรดทองคำในช่วงนี้นะครับที่ราคาเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันเป็น trending หรือว่ามีลักษณะค่อนข้างที่จะวิ่งเป็นเทรนดีนะครับก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆเนาะผมเคยแชร์ไปแล้วแหละแต่เดี๋ยวผมจะแชร์เพิ่มให้นะครับก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเทคนิคการใช้ง่ายๆเลยคือเราจะใช้ moving average เนี่ยนะครับในการ จับ เทรนนะครับหรือว่าช่วยในการหาเทรนนั่นเองโดยจากภาพเนี่ยนะครับผมจะใช้เป็น three moving average นะครับ3เส้นเนาะก็คือตัวของ50นะครับ100และ200นั่นเองก็จะเป็นเส้น fast medium แล้วก็ slow นะครับเราสามารถที่เข้าไป search ใน TradingView หรือว่า MT4 MT5 ได้เลยเนาะแล้วก็ add ตัวของ indicator moving average เนี่ยไป3เส้นโดยผมจะใช้เป็น exponential นั่นเองนะครับก็ตามนี้เลยเนาะ ทีนี้เนี่ยนะครับแล้วเราเอาไปใช้ยังไงล่ะนะครับจริงๆมันไม่ได้ใช้แค่ในลักษณะของการเทรดที่เป็นเทรนด์อย่างเดียวเนาะเราสามารถที่จะไปประยุกต์ในลักษณะอื่นได้แต่ในช่วงนี้เนี่ยนะครับมันมี volume ค่อนข้างเยอะในทองคำเนาะเพราะว่าจะเข้าสู่ช่วงของเทศกาลด้วยนะทำให้ราคาทองคำเนี่ยนะครับค่อนข้างจะวิ่งเป็นเทรนด์อ่ะซึ่งเป็น up trend เนาะแต่หลังมันจากมันเป็น up trend เนี่ยนะครับแน่นอนว่าก็อาจจะมี down trend ดังนั้นเนี่ยเราสามารถใช้เทรดหรือว่าจับจังหวะได้ทั้ง2จังหวะเลยนั่นเองนะครับก็คือถ้าราคาของ EMA เนี่ย cross ตัวเรียงตัว เนี่ยนะครับเรียงตัวต่อเนื่องกันเนี่ยนะครับถ้าเรียงตัวลงเนี่ยนะครับ เส้นเนี่ยแตกออกจากกันแบบนี้นะผมจะ sell only นะครับหรือว่าเราจะพิจารณาทิศทางในการ sell เท่านั้นเนาะส่วนถ้ามัน cross หรือว่าทำการเรียงตัวกันเป็น up trend หรือว่าขึ้นแบบนี้นะครับแล้วราคาอยู่เหนือเส้นเนี่ยเราจะ buy only เท่านั้นนั่นเองนะครับก็คือใช้เป็นทิศทางในการ bias เนาะแต่ถามว่าถ้าเรามีความสามารถในการเทรด multiple time frame เนี่ยแน่นอนว่าไอช็อตเนี้ยเราก็สามารถที่จะไปย่อยแล้วก็เทรดได้ อันนี้ก็เราสามารถที่จะย่อยไปเทรดได้ แต่นะครับในวันนี้เราจะแนะนำแค่ one direction หรือว่าการเทรดในทิศทางเดียวแบบ play safe แล้วทำให้เราได้จังหวะที่ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพแล้วก็มีนัยสำคัญในการเทรดนั่นเองเนาะแล้วก็สามารถที่จะ run trend ได้ด้วยนะครับ โอเค ก็ทีนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้เราทำการ bias แล้วเนาะว่าราคาถ้าสมมุติว่าเขา cross แล้วเรียงตัวแบบนี้นะครับ ราคาอยู่ภายใต้เส้น EMA เราจะ sell only นะครับ ส่วนถ้าราคามันอยู่เหนือเนี่ยแน่นอนว่าเราจะทำการ buy เท่านั้นนะครับ ทีนี้แล้วเราจะเข้าออเดอร์ยังไงล่ะ เราใช้ price action ไหมหรืออะไรยังไงนะครับ ส่วนตัวนะเทคนิคนี้นะครับผมจะใช้เป็นตัวของ เส้น EMA นะครับ แล้วก็ตัวของ Trend Line นั่นเองเนาะ เป็นการเทรดลักษณะของ breakout entry นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ตัวของ Trend Line เนี่ยเป็น trigger นะครับในการที่เราจะเฝ้าดูตัวของการที่ราคาจะเริ่มกลับตัวส่งสัญญาณการกลับตัวนั่นเองนะครับ โดย เมื่อราคานะเราเห็นแล้วว่าอ่ะเราดูจากภาพตรงนี้ก่อนแล้วกันภาพแรกนะครับ คือเมื่อราคามีการ expansion หรือว่าฉีกตัวออกไปจากเส้น EMA ราคามักจะมีการวิ่งกลับเข้าสู่ เส้นค่าเฉลี่ยเสมอนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละเราจะเรียกว่าเป็นการที่ราคาวิ่งกลับเข้าสู่ mean นะครับ หรือว่าค่าเฉลี่ยแล้วมันก็จะเป็น mean reversal นะครับดังนั้นเนี่ยไอชุดที่ราคาเกิดการพักตัวและกลับเข้าสู่เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับ เมื่อเขากลับเข้าสู่ค่าเฉลี่ยเนี่ย เราจะได้ว่ามันจะมีเทรนย่อยหรือว่ามีลักษณะโครงสร้างของเทรนย่อยอยู่ภายในก็คือไอ้ตรงนี้เนาะราคา expansion ออกมานะครับ ราคาเกิดเป็นการ expansion ออกมา เมื่อ expansion ตอนที่ราคาเริ่มพักตัวเนี่ยอ่ะมันก็เป็นการที่ราคาทำเทรนย่อยหรือว่าโครงสร้างย่อย เราสามารถที่จะตี trend line หรือว่าตี speed line ตรงบริเวณ trend line นี้ได้นะครับตรงนี้ก็เหมือนกัน เวลาเขาฉีกตัวออกไป ถึงจุดหนึ่งเขาเริ่มทำการพักตัว เราก็ทำการตี แล้วเราจะเริ่มตีตอนไหนล่ะนะครับ ผมแนะนำนะ เราจะตีก็ต่อเมื่อราคาทำการ touch ตัวของเส้น EMA นะครับ touch เส้นแรกเลยนะ touch เส้น 50 เนี่ยนะครับ แตะปุ๊บเราทำการหาการตีอะไรอย่างตัวนี้เหมือนกันวิ่งขึ้นมา touch เนี่ยนะครับแล้วก็ตีนะครับ ตรงนี้ก็วิ่งขึ้นมาลงมาอ่ะจุ่มลงไป touch ลงไปเนี่ยนะครับแล้วก็ตี ตรงนี้ยังไม่ touch ไม่ต้องตีนะครับ ตรงนี้ touch เราก็ตี เราเอาแค่นี้พอนะครับ อันนี้เหมือนกันวิ่งขึ้นไป touch แล้วก็หาจังหวะในการตี โอเคไหม โอเค แล้วไอตอนเทรดล่ะนะครับ ตอนเทรดเนี่ยนะครับจังหวะที่เราจะทำการเทรดคือ เราจะรอความชัวร์ด้วยการ confirm เนาะ การ confirm ตรงนี้นะครับผมจะใช้การ break out ซึ่งเป็นการ break out trend line นะครับ ตรงนี้ เป็นการ break out trend line นะครับ แต่ break out แค่ trend line อย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่พอเนาะ เราควรที่จะพิจารณาว่าราคามันทำการเสียโครงสร้างไปด้วยในตัวเลยไหม อย่างน้อยๆโครงสร้างย่อยก็ดีนะครับ แล้วมันสูญเสียโมเมนตัมหรือว่าตัวของโมเมนตัมทิศทางในการ ที่ตัวของ EMA เนี่ยนะครับ slope ที่มันทำเนี่ยทำเฉียงเนี่ยทำการสูญเสียตรงนั้นไปนะครับแล้วก็พิจารณาจากตัวของโมเมนตัมย่อยภายใน อย่างตรงเนี้ยถ้าเราพิจารณาเนาะเราจะได้จาก low high ใช่ไหมครับ low แล้วก็ราคาก็ส่งทำ high high ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราสามารถพาด trend line ได้นะครับปึ๊บขึ้นไป แล้วตรงเนี้ยมันมีการวิ่งชันขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ทำ low ขึ้นไปทำ high high ตรงนี้ถามว่าเราตีใหม่แบบนี้ได้ไหมได้นะครับขึ้นอยู่ว่าเราจะตีใหม่ไหมแต่ถ้าเราเอาชัวร์คือเราเอา slope แรกนะครับก็จะเป็นตรงนี้ปึ๊บ ความชันแรกนี้ราคาทำการ break trend line ไม่พอเราเห็นแล้วว่า low ที่ส่งขึ้นไปทำ high high ตรงเนี้ยถูกเบรกด้วย นี่แหละนะครับจะเป็น trigger ที่สวยๆเลย เราสามารถที่จะเข้าตรงนี้เลยก็ได้ เมื่อราคาเบรกออกไปปุ๊บเข้าเลย กด sell เลย SL อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ TP ที่ low หรือว่า TP ที่1ต่อ2 1ต่อ3แล้วแต่เราเลย หรือจะ run trend ก็ได้นะครับ เราจะ run trend ก็ได้ อันนี้คือวิธีการเข้าแบบที่ 1 ส่วนแบบที่ 2 คือ break out retest นะครับbreak and retest นั่นเอง เรารอราคาขึ้นมา retest retest ตรงไหนล่ะ ก็ถ้ามีความรู้หน่อยนึงเนาะก็อาจจะแนวรับที่กลายเป็นแนวต้านนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น QML หรือว่าจะเป็น order block breaker block หรือจะเป็นตัวของการใช้ Fibo อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยเนาะ นี้เมื่อราคาเข้ามา mitigate หรือว่า retest ปุ๊บ เราก็ทำการเข้าปึ้งแล้วก็ SL เลยนะครับ ในฝั่งของขาลงก็เช่นกันนะครับ ในฝั่งของขาขึ้นก็เช่นกัน ราคาขึ้นมาอย่างรุนแรงเนาะเทรนเป็นขาขึ้นแล้ว EMA เนี่ย cross ตัวแล้วก็ฉีกตัวออกจากกันเนี่ยสวยงามเลยเนาะเห็นไหมทีนี้พอราคาเริ่มมีการพักตัว EMA ก็อาจจะเริ่มบีบนิดหน่อยเนาะแต่ว่าตัวของ slope ของ EMA เนี่ยนะครับความชันของ EMA เนี่ยก็ยังสวยงามอยู่ ราคา touch เข้าไปปุ๊บ touch แรกเนาะเราทำการตีเลย เราจะได้trend line แบบนี้ เห็นไหมว่าเขาขึ้นมาแต่เขาไม่เบรกนะครับ ถ้าใครเทรด price action อาจจะโดนก่อนรอบหนึ่งหมายราคาวิ่งลงมาชน SL แต่ถ้าเรารอเบรกก็คือตรงเนี้ย ราคา touch นะครับแล้วก็เด้ง reaction ออกไปนะครับปุ๊บรอบ2ขึ้นมาเบรกอันนี้เบรกสวยงามแล้วก็เบรกตัวของ low high ที่ส่งให้ราคาทำ lower low ด้วยนะครับตรงนี้ปุ๊บก็เบรกขึ้นไป เราก็รออะไรครับรอราคา retest ใช่ไหมแนวต้านกลายเป็นแนวรับใช่ไหมครับแล้วเราก็พิจารณาเข้า buy เลย SL ที่ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ TP ก็ปล่อย run ไปเลยนะครับ1ต่อ2ก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้เป็นท่าเทรดง่ายๆ ยิ่งในช่วง trending เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเทรดท่านี้เนี่ยได้อย่างสบายใจเลยเนาะ ในภาพนี้นะครับก็ผมใช้ time frame เป็น H1 นะซึ่ง ต้องมีคำถามอยู่แล้วแหละว่าเทรดใน time frame ไหนดีนะครับผมก็จะบอกงี้ว่าเราสามารถเทรดได้ทุก time frame เลยนะไม่ว่าจะเป็น high time frame ลงไปถึง low time frame อย่าง M1 M5 หรือ M15 เนี่ยนะครับเราสามารถเทรดได้เหมือนกัน แต่มันอาจจะมีเรื่องของความผันผวน เราต้องเลือกดีๆเนาะแต่ถ้าเราต้องการที่จะ run trend นะครับ run trend ยาวๆเลยอย่างเงี้ยเราควรที่จะดู H1 เป็นต้นไปนะครับเพราะว่าลักษณะของการวิ่ง แล้วก็ลักษณะของโครงสร้างเนี่ยเขาจะชัดเจน ทำให้เราพิจารณาในการ run ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูภาพจริงกันนะ ก่อนที่จะไปดูกราฟจริงนะครับ วันนี้ก็พูดถึงเหตุผลที่คุณเนี่ยนะครับควรที่จะเลือกตัวของ Eightcap ในการเทรดทองคำในช่วงของตรุษจีนนี้นะครับ เพราะอะไรบ้างนะครับ เหตุผลเลยนะครับ เหตุผลที่ 1 เลยเนาะ การที่เราจะเลือกโบรกเกอร์สักโบรกเกอร์หนึ่งนะครับ เราต้องเลือกโบรกเกอร์จากความน่าเชื่อถือ ซึ่ง Eightcap เนี่ยนะครับมีใบอนุญาตระดับสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ASIC นะครับ FCA หรือว่าเป็น SCB แล้วก็ CySEC นะครับ ซึ่งเป็นใบอนุญาตที่ค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือเลยนะครับ แล้วมีการเปิดบริการมาอย่างยาวนานถึง 16 ปีนั่นเอง รวมถึงเป็นโบรกเกอร์ A-Book ด้วยนะครับ ส่งคำสั่งซื้อขายโดยตรง โดยไม่มี record แล้วก็การปฏิเสธราคาเลยเนาะ ดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราไม่มีปัญหานะครับในช่วงของการเทรดข่าวหรือเทรดในช่วงที่ตลาดมีความผันผวน ไม่มีการปฏิเสธราคาแน่นอน แล้วก็ไม่มีการปรับลด leverage ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยจบเรื่องของความน่าเชื่อถือไปแล้วนะครับ เราก็ต้องมาดูเรื่องของการเทรดเนี่ย เอ้ย เราต้องการที่ทำกำไรใช่ไหม เราก็ต้องควรที่จะเทรดในโบรกเกอร์ที่มีต้นทุนในการเทรดที่ต่ำ ซึ่ง Eightcap เนี่ยก็ตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับสำหรับใครที่เทรดทองคำเนาะ Eightcap เป็นโบรกเกอร์เทรดทองคำที่มีสเปรดแคบมากๆนะครับเพียง 12 จุด โดยไม่มีค่าคอมมิชชั่นใดๆเพิ่มเติมเลยเนาะทุกประเภทบัญชีเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถสบายใจได้ที่จะเทรดทองคำเนาะไม่ว่าจะเป็นประเภทบัญชีใด ๆ ก็แล้วแต่นะครับ และยังกราฟเนี่ยยังมีความเสถียรด้วยนะครับ โดยไม่มีปัญหาเวลาเทรดไม่ว่าจะเป็นช่วงข่าวช่วงอะไรที่ผมเคยพูดถึงเนาะจะไม่มีการปรับลด leverage ด้วยนะครับแล้วไม่มีการ record หรือว่าทำการปฏิเสธออเดอร์นะใครที่เคยเข้าออเดอร์แล้วเข้าไม่ได้ในช่วงข่าวเปิดปิด position ไม่ได้เลื่อน stop loss เลื่อน TP ไม่ได้ในช่วงข่าวไม่ต้องกลัวนะครับในช่วงนั้นๆเนี่ยนะครับของ Eightcap นะครับเทรดได้อย่างสบายใจเลยเนาะแล้ว Eightcap เนี่ยนะครับยังมีแพลตฟอร์มให้เราเนี่ยเทรดได้หลากหลายแพลตฟอร์มเลยเนาะเป็นแพลตฟอร์มที่มีความนิยมด้วยนะครับอย่าง MT4 MT5 และ TradingView นะครับเป็นโบรกเกอร์แรก ๆ ที่พาเทรดเดอร์เนี่ยนะครับเข้าไปเทรดบนแพลตฟอร์ม TradingView ด้วยนะ มันทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะวิเคราะห์กราฟ แล้วก็ทำการ analyze กราฟใน indicator ที่อยู่ใน TradingView เนาะเพราะเดี๋ยวนี้หลายๆคนก็เทรดใน TradingView ถูกไหมครับ หรือว่าทำการวิเคราะห์ใน TradingView เราจะได้ไม่ต้องสลับไปสลับมา แล้วก็ทำการวางแผน และก็เทรดใน TradingView ได้เลยนะครับ และยังมีในส่วนของเครื่องมือฟีเจอร์นะครับ อย่าง AI Economic Calendar นะครับ รวมถึง Flash Trader ด้วยนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะ ใช้งานในการเทรดเนี่ยช่วยให้เราเทรดได้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะ ส่วนจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะที่สำคัญมาก ๆ เลยสำหรับ Eightcap นะสำหรับผมนะ คือเราสามารถที่จะติดต่อ support ได้โดยตรงเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาลาวนะครับ คือเราสามารถที่จะ ทักไปเลยไม่ว่าเราจะฝากเงินช้า หรือว่าเข้าเงินช้าตอนถอนเงินมีปัญหานะครับ หรือว่าออเดอร์ของเราที่เราเข้าเนี่ย ถ้ามันเกิดมี ปัญหาขัดข้องทางเทคนิคเกิดขึ้นนะครับ เราสามารถที่จะติดต่อได้โดยตรงเลย โดยที่ไม่ต้องผ่าน Google แปลภาษา หรือว่าไม่ต้องผ่านการรอจากทีมนอกนะครับ เพราะว่าตรงนี้ของ Eightcap เนี่ยเป็น Support ที่เป็น Support ไทยเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่มีปัญหาในเรื่องนี้เนาะง่ายมากๆเลยนะครับในการติดต่อสอบถามนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับตรงนี้แหละก็จะเป็นเหตุผลที่เราทำการ พิจารณานะครับว่าเอออันเนี้ย Eightcap เนี่ยคือโบรกเกอร์ที่เราควรที่จะเลือกนะครับ โดยเฉพาะใครที่ชอบเทรดทองคำเนาะ ทีนี้เราไปดูกราฟจริงกันนะครับสำหรับการเทรดทองคำโอเค เรามาดูกราฟจริงกันนะครับ จากระบบเทรดนะครับ เทคนิคเทรดที่ผมได้ให้ไปก่อนหน้านี้นะครับ เห็นไหมว่าอันนี้จะเป็นตัวของกราฟ indicator นะครับที่อยู่ในชาร์ตของทองคำนั่นเองนะก็อันนี้จะเป็นทองคำของโบรกเกอร์ Eightcap ด้วยนะครับ เราจะได้ดูความเสถียรของกราฟเนาะ ตรงนี้เนี่ย EMA นะครับที่ผม add ไปก็จะเป็นตามที่ผมได้แจ้งไปก่อนหน้านี้เลยเนาะ50 100 200 นะครับ แล้วตรงนี้คือ H1 เดี๋ยวค่อยพาไปดูใน low time frame หรือว่า high time frame เนาะ ตรงนี้เรามาพิจารณาก่อน เห็นไหมครับว่าตั้งแต่ช่วงมกรานะครับ เป็นต้นมาเนี่ยราคาเนี่ยได้มีการวิ่งเป็น up trend อย่างชัดเจนตาม seasonal เลยนะครับ ทีนี้เราก็พิจารณาเทคนิคในการเทรดนะครับ เห็นไหมว่าเราสามารถเก็บได้ทั้งจังหวะสั้นและจังหวะยาว ในยิ่งในช่วงที่มันเป็นเทรนด์อย่างในช่วงที่เราสามารถวิเคราะห์แล้วก็ใช้ข่าวใช้สถานการณ์อะไรต่างๆเนี่ยเป็นแรงขับเคลื่อนกราฟเนี่ยมันยิ่งจะทำให้เราเนี่ยเข้าแล้วสามารถทำกำไรได้อย่างง่ายนะครับมันมีแรงให้เราเข้าแบบเร็วๆนั่นแหละนะครับ ทีนี้เรามาดูอย่างจังหวะแรกนะครับ ที่ราคาเริ่มมีการ cross เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับคือชุดที่ EMA เริ่มตัดกันเรียงตัว ออกจากกันนะครับ แล้วราคาของเราขึ้นอยู่เหนือ EMA ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะรอคือรอให้ราคาวิ่งลงมา touch นะครับในส่วนของEMA เส้นแรกนะครับ เมื่อราคาลงมา touch ปุ๊บเราต้องหา swing high ก่อนเนาะอย่างตรงเนี้ยเราก็จะได้ว่าอ่ะ high low high นะครับ เราก็ตีอย่างนี้เลย นี่เลยนะครับพาดไปเลย โอเค เห็นไหม ตรงนี้ราคาวิ่ง break เขา break trend line เหมือนจะ break trend line ปิดออกไปเหนือ trend line ได้นะครับ เห็นไหมแต่เห็นไหมเราต้องกรองด้วยไอตัวของการ break out นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับว่าราคายังไม่เบรกเขา reject ที่แนวต้านเดิมนะครับ มันต้านยังไงนะครับ ก็คือราคาใช่ไหมครับ วิ่งขึ้นไปทำ high low lower high นะครับ lower low แล้วก็ขึ้นไปทำ high low นะครับlower high นะครับ แล้วก็ lower low ตรงเนี้ยแนวต้านใช่ไหมครับ ขึ้นมา ก็เป็นแนวต้านอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ส่งราคาลงมาแล้วเบรกตรงเนี้ยเบรกจริงๆแล้วนะครับ เมื่อราคาทำ lower low ตรงนี้เราสามารถที่จะตี speed line ใหม่เป็นแบบนี้ได้นะครับปึ๊บไอเนี้ยเขาเบรกจริงๆแล้วเบรกตรงนี้นะครับ ปึ้ง เห็นไหมว่าแนวต้านนะครับ มันจะกลายเป็นแนวรับนะครับ ในครั้งถัดไป ทีนี้พอราคาวิ่งลงมาติดโซนนะครับ ราคาวิ่งลงมาติดโซน เราสามารถที่จะพิจารณา buy ได้เลยนะ อย่างตรงเนี้ยถ้าเป็นผมใช่ไหมครับ เรา buy แบบเดิมๆเลย คือราคาลงมา reject ปุ๊บ เราทำการเข้าออเดอร์เลยนะครับ ตรงนี้ ตรงเนี้ยเห็นไหมว่าราคา reject ทำไส้นะครับ SL นะครับ เรา SL ที่บริเวณไส้ตรงนี้ได้ไหม เสี่ยงไปไหมนะครับ ถ้าไม่ก็คือ SL บริเวณ EMA 200 นะครับ ส่วน TP ก็ 1 ต่อ 2 นะครับ หรือ 1 ต่อ 3 เห็นไหมอันนี้ run ไปถึง 1 ต่อ 3 ได้เลยนะครับ โอเค ถ้าใครจะ run trend ก็ปล่อย run ไปก็ได้ แล้วรอราคาวิ่งลงมา เบรกตรงนี้เราค่อยทำการออกนะครับ ก็ได้ แต่อันนี้มันก็ทำให้ RR ที่เราควรจะได้เนี่ยมันหายไปเนาะ ดังนั้นตรงนี้เรา fix ไปเลย ปล่อยชนไปเลยนะครับ อย่าง ส่วนตัวผมไว้ตั้งประมาณ 2.5 นะประมาณนะครับ โอเค เห็นไหมราคาวิ่งขึ้นไปชน 2.5 นะครับ ก็ take profit แล้วก็จะมีคำถามเข้ามาอีกนะครับ แล้วถ้าราคา วิ่งออกไปแล้วกลับลงมา touch อีกรอบเนี่ยเราควรที่จะเข้าเพิ่มไหมถ้าราคาไม้แรกยังไม่ชน TP นะครับคำตอบเลยนะครับคือถามว่าทำได้ไหมทำได้นะแต่มันจะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงนะครับอย่าลืมนะว่า ออเดอร์แรกที่เราเข้าไปยังไม่ take profit เลยนะครับแล้วออเดอร์ที่2 touch เนี่ยเราทำการเข้าอีกเท่ากับว่าเราจะมีความเสี่ยง2ตัวถ้าวันใดวันหนึ่งราคาไปไม่ถึง TP เราแล้วมันทุบเท่ากับว่าเราจะเสีย2ไม้เลยดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงเนาะแต่ ในกรณีเดียวกันนะครับในทางกลับกันเนาะถ้ามัน TP แน่นอนเราก็ TP 2ไม้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกยังไงนะอย่างตรงนี้ถ้าโอเคเราเล่นหมดนะครับราคาวิ่งขึ้นไปใช่ไหมวิ่งกลับมา touch order อีกทีก็คือตรงบริเวณนี้ใช่ไหมครับเห็นไหม break out นะครับ นี่เลยหาจังหวะ entry นะครับอ่ะก็จะมีช็อตนี้ใช่ไหมครับ โอเควิ่งขึ้นไป touch ตรงนี้อ่ะตรงนี้แตะก็จริงแต่ว่าเห็นไหมว่ามันไม่สามารถตี trend line ได้นะครับ ใน time frame นี้เนาะใครย่อยก็ได้นะแต่ว่าถ้าเราดูแค่ time frame เดียวเห็นไหมมันไม่มีจังหวะในการตีราคาลงมา2แท่งแล้วก็แตะแล้วก็เด้งเลยแล้วเนี่ยอันนี้ก็ปล่อยผ่านเราก็ไม่ได้นะครับต่อมาราคาวิ่งลงมาอีกอ่ะอันนี้แตะนะครับเส้นที่1เส้นที่2และทดสอบเส้นที่3ด้วยถ้ายิ่งราคาทดสอบลึกเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่ราคาจะเด้ง ได้ยากนะครับดังนั้นเราก็พิจารณารอราคาเบรกดีๆเนาะ เห็นไหมครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับราคาวิ่งมาปุ๊บกว่าจะ break นะ break trend line ออกไปได้แล้วนะครับ break trend line ออกไปได้แล้วแล้วก็มีการ นี่ test ด้วยนะครับจากแนวต้านใช่ไหมครับกลายเป็นแนวรับรับตรงนี้เด้งขึ้นไป ติดอีกทีตรงนี้ตี trend line ได้ไหมตีไม่ได้เราก็ผ่านนะครับ ตรงนี้เราก็โอเคเข้าแบบนี้ครับ เห็นไหม1ต่อ2นะครับวิ่งมาอีกเนี่ยในช่วงเทรนนะครับเราเก็บได้เนี่ยเราก็เก็บยาวๆไปนะครับเก็บได้เราก็เก็บยาวๆไปตรงนี้ break trend line ได้เอ้ยยังไม่พิจารณาเนาะเห็นไหมพอเขาเบรกแต่เขาเบรกแนวไม่ได้เนี่ยเขาจะอยู่ตรงเนี้ยเขาจะ sideway ตรงนี้ค่อนข้างนานเนาะจนถึงจุดหนึ่งที่เขาเบรกตรงนี้ได้อ่ะจากตรงนี้เนาะเราก็จะพิจารณาได้เลยว่าเฮ้ย แนวต้านเนี่ยจะกลายเป็นแนวรับ เห็นไหมจากต้านกลายเป็นรับนะครับเราก็ทำการเข้าออเดอร์ ตรงราคาตรงนี้ก็ได้หลังจากราคา reject ขึ้นไปนะครับ เนี่ย1ต่อ2 1ต่อ3นะครับสบายตรงนี้ก็เป็นออเดอร์ปัจจุบันนะเห็นไหมว่าชุดนี้นะครับ ราคา touch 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 ใช่ไหมครับจากแนวต้านใช่ไหมครับ กลายเป็นแนวรับ เป็นไหมอันนี้คือในช่วงของเทรนขาขึ้นนะครับ ที่ผมไล่ดันออเดอร์ตั้งแต่บริเวณนี้ขึ้นมานะครับก็จะเป็นลักษณะของการดู structure ด้วยนะแต่ว่าผมเทรดเป็น SMC ด้วยนะครับ SMC ผสมนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยสามารถที่จะได้จุดเข้าในจุดที่มันเป็น first touch หรือว่าจุดที่มันค่อนข้างที่จะลึกเนาะทำให้ได้ RR ที่ค่อนข้างที่จะสูงกว่าการเทรดแบบนี้นิดนึงแต่ว่าไอเทรดแบบนี้ก็คือง่ายๆนะครับเป็น simple trade นั่นเองเดี๋ยวลองไปดูในเทรนขาลงบ้างเนาะ เห็นไหม EMA นะครับ EMA cross นะครับต่อจาก ตัดออกจากกันนะครับราคาอยู่ภายล่างนะครับทีนี้เราก็ดูนะครับราคาวิ่งขึ้นไปแตะเส้นละเราก็ทำการพิจารณาตีนะครับเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมราคาเบรกตรงนี้นะครับแล้วก็จากแนวรับใช่ไหมกลายเป็นแนวต้านตรงนี้อาจจะเป็น QM นะครับเราก็พิจารณาเทรดตรงนี้ sell ลงมานะครับ อันนี้วิ่งขึ้นมาเนี่ยยังไม่แตะเส้นนะครับเราก็ยังไม่พิจารณาเทรดก็ได้นะครับต่อมาราคาวิ่งขึ้นมาตรงนี้ราคา low high ขึ้นไปทำ high high นะครับตรงนี้ราคาตรงนี้เราจะได้เป็นตรงบริเวณนี้ ปึ๊บ โอเคอันนี้เบรกแล้วก็เบรกตรงนี้ด้วย เห็นไหมครับว่ามันมี reaction เนาะแต่ว่าเทรนด์กำลังจะเปลี่ยนนะครับเทรนด์กำลังจะเปลี่ยนเราก็ปล่อยผ่านไปตรงนี้เราจะได้ sell ตรงนี้แล้วราคาก็ขึ้นไปชน SL ถูกไหมครับ นะเราจะได้ short sell ตรงนี้แล้วราคาก็ไม่ไปนะครับวิ่งไปชน SL อ่ะ เราจะพิจารณาเทรดอีกไหมเฮ้ย structure มันค่อนข้างจะไม่ชัดเจนเนาะแต่ถ้าเราดูเป็นภาพรวมมันก็จะเป็นภาพประมาณนี้ อ่ะโอเคเราก็ตีเป็นแนวทะแยงแบบเฉียงๆนะครับ ได้เช่นกัน ก็จะเป็นการตีบริเวณนี้จาก low ตรงนี้นะครับ พาดขึ้นมาตรงนี้เห็นไหม break out trend line นะครับ แนวรับกลายเป็นแนวต้านนะครับ ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้มันมีแนวรับอยู่ใช่ไหมครับ รับกลายเป็นต้านปึ้งตรงนี้ถ้าเราเทรดก็จะเป็นจังหวะตรงนี้ โอเค เนี่ย1ต่อ 2.5 นะครับ ก็ take profit นะครับ หลังจากนั้นก็วิ่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งพอวิ่งขึ้นไปตรงนี้เราทำการตีได้นะ แต่ว่าราคาเขาก็ฉีกตัวออกไป เท่ากับว่าตรงนี้ก็คือจบรอบของขา sell ละเราก็พิจารณาเป็นขา buy แทน อ่ะทีนี้ลองไปดู M15 กันบ้างสิ M15 มันก็จะมีความย่อยนิดนึงนะ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเห็นไหมครับ ในช่วงที่ราคาตัดกันเป็นเทรนขาขึ้น โอเค วิ่งออกไปฉีกนะครับอ่ะผมรวบเลยนะ โอเค ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ฉีกตัดนะครับ ต้านเป็นรับนะครับฉีกตัดนะครับ ต้านเป็นรับนะครับ เห็นไหมถ้า touch แบบไม่มีแรงมือเราก็ไม่พิจารณานะครับ ตรงนี้เหมือนกัน ต้านกลายเป็นรับเด้งตรงนี้นะครับ เห็นไหม วิ่งลงมานะครับ เฮ้ย ตรงนี้เบรกตรงนี้นะครับ เบรกไหม เราถือว่าสวิงมันไม่ค่อยชัดเนาะ ถ้าจะเอาจริงชัดๆเลยก็คือจะเป็นชุดนี้นะครับ เบรกแต่ไม่ break swing เบรกแต่ไม่ break swing อันนี้คือเบรกละ break swing high นะครับ เบรกขึ้นไป retouch แล้วก็ออกไปนะครับ เทรนขาลงก็เหมือนกัน แต่เราอาจจะไปเจอช่วงที่มัน sideway นานๆอย่างช่วงเนี้ยนะครับ อันนี้เราต้องทำการพิจารณาแล้วก็หลีกเลี่ยงให้เป็นนะครับ ถ้าราคามันเริ่มไม่ฉีกนะ เราก็ หยุดเทรดนะครับ เราไปหาเทรดในจังหวะที่ราคาเขาเป็นแบบ super trend หรือว่าเป็น strong trend แบบนี้ดีกว่านะครับ อย่าไปพยายามสวนนะ ในช่วงที่มันเป็น strong trend นะครับ โอเค ก็เทคนิคกับ trick ในการเทรดทองคำของ ช่วงนี้นะครับ ในการเทรดตรุษจีนนะครับ หรือว่าเป็น super trend เนี่ยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ทั้งมือใหม่มือเก่า หรือว่าคนที่อยากจะกลับมาใช้ระบบง่ายๆนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณากันดูได้นะ หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่คอมเมนต์นะครับ อย่างคลิปก่อนหน้านะครับ ก็คือ 10 เหรียญไปหมื่นเหรียญใช่ไหมอ่ะ ก็วิธีการปั้นพอร์ตเล็กไปพอร์ตใหญ่นะครับ ที่มีกระแสตอบรับหรือว่าคอมเมนต์ค่อนข้างดีนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีการคอมเมนต์เพื่อสนับสนุน เป็นกำลังใจให้เล็กๆน้อยๆให้กับตัวของ OXY เองเหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ ช่วยกันนะครับคอมเมนต์ให้กับผมนะดีใจมากๆเลยนะครับส่วนใครนะครับที่กำลังเลือกตัวของโบรกเกอร์อยู่นะครับก็จะเป็นตัวของโบรกเกอร์ Eightcap นะเป็นโบรกเกอร์ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับโดยเฉพาะใครที่ชอบเทรดทองคำนะครับและตอนนี้เนาะก็สามารถเปิดบัญชีทดลองได้แล้วนะครับยิ่งในส่วนของ Trading View นะครับใครชอบเทรด Trading View นะก็เปิดบัญชีทดลองผ่าน Trading View ได้เหมือนกันเนาะผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับและสุดท้ายนี้นะครับก่อนที่จะจากลากันไปเนาะใครที่สนใจเทคนิคนะครับหรือว่าอยากจะศึกษาไปด้วยการชอบสไตล์การสอนนะครับของผมเนาะอยากจะเรียนนะครับในส่วนของ SMC และ ICT นะครับก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาได้นะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นตรุษจีนอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ OXY ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ